น่ารักครับ ทำไมน่ารักจัง มีแฟนยังครับ ครับสวัสดีครับทุกคนนี้เราสู่ช่อง Golf JourneyTH วันนี้เราก็เดินทางกลับที่มอพะเยากันนะครับผมหลังจากที่เราเดินทางมาหาแม่เราแล้วนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปได้หนึ่งอาทิตย์แล้วแหละ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่ได้ทำอะไรเลย เวลาที่ผ่านไปเร็วเหลือเกิน แต่วันนี้เราจะกลับไปที่มอพะเยานะเดี๋ยวไปดูกันว่า ระหว่างทางเราจะเจออะไรกันบ้างนะ ไปกันเลยครับทุกคน Let's go ตอนนี้คือรถเยอะมากทุกคน อุบัติเหตุ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วทุกคน เพิ่งเกิดเมื่อกี้เลยเนี่ย ดีนะขับมาไม่เร็วมากถ้าขับมาเร็วมากเบรกไม่ทันแน่ เออ อื้อหือ แจ๋ว ประเทศเลยครับพี่ครับ ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับผม แล้วก็เหมือนว่าทางหน้าฝนจะตกเลย เวลาตอนนี้ก็ สามโมงแล้วนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าจะหนาวเหลือเกิน ไปก่อนไปก่อน เอาละครับวันนี้เราจะเดินทางไปให้ถึงให้ได้นะครับผมก่อนฝนจะตกนะ เราจะไม่ให้ฝนตกก่อน ยังไงวันนี้เราก็ต้องไม่เปียกเราต้องถึงหอให้อย่างปลอดภัยที่สุดแล้ว <laughs> เดินทางให้ปลอดภัยครับผม อันนี้เป็นวันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็วันจันทร์โอ้โหวันจันทร์ก็ต้องเรียนหนักอีกแล้ว ยิ่งใกล้ช่วงใกล้จะสอบแล้วโอ้โหหนักมาก ใครไหวไว้ก่อนเลยนะครับผม <laughs> ผมนี่ไม่ไหวแล้ว เอารถเจ้าหน้าฝนก็ต้องทำใจแล้วเนาะ การฝนก็ต้องทำใจหน้าหนาวก็ต้องทำใจ รถตำรวจนี่เท่นะ <laughs> นึกมาโคตรเท่เลยอยากได้ <laughs> ขอบคุณครับ ตำรวจเยอะเลยอะ <laughs> เรามาถึงแม่ใจแล้วครับทุกคน แม่ใจเป็นอำเภอ อำเภอแรกนะอำเภอต้นทางของจังหวัดพะเยา ตอนนี้ก็คือฝนลงเริ่มลงเม็ดละเรามาดูกันว่ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ข้างๆเราเนี่ย <laughs> จะเป็นยังไง อ๋อ สวยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะขับตาม บี เอ็ม ดับเบิลยู ไป
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation.
ไปแล้วไปแล้ว
Don't believe it till I see it, so I want a demonstration.
ไปแล้ว
And I've always learned it better with a hands-on education.
อ้า อ่าแล้ว
So I need a private session if you get what I am saying.
ครับ
And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.
อ้าวไม่ทันแล้ว เนี่ย ไม่ไหนแล้วอ๋อ เหนื่อยล้าเหลือเกิน
She's got a body like a coke thing.
ตอนนี้ก็ลงเม็ดละ
She likes to keep the party going.
ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดพะเยาแล้วนะครับผมดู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  ตอนนี้ก็โอ้โหแปดสิบกิโลเมตรนะ โอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นแค่ เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ร้อยสิบสี่กิโลเมตรนะทุกคน จากบ้านมาที่นี่นะ ก็ถือว่ายังโชคดีที่ฝนยังไม่ตกแรงนะ แต่มาดูตรงนี้แล้วไม่มีเลย ดีละดีละดีละให้เป็นสิ่งของก่อนแล้วกัน <laughs> น่ารักครับ ทำไมน่ารักจัง มีแฟนยังครับ เหรอครับ จีบได้ไหมครับ <laughs> เจอสาวเชียงรายนะครับทุกคน <laughs> น่ารัก <laughs> ไม่กล้าแซงเลยอ่ะ <laughs> เป็นเมียคนอื่นมันชื่นหัวใจ
เห็นเมียคนอื่นมันชื่นหัวใจ คิดอยากกลับไป ฟันหน้าเมียสักแผล
<laughs> ผมโสดนะครับผม <laughs> บ้าอะไรคุยคนเดียว <laughs>
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอเรามีเธอ
บ๊ายบายครับ <laughs> บ้าอะไรคุยคนเดียว <laughs> เดี๋ยวให้เขาได้ยินก็ดีเนาะ <laughs> ผมลิขิต เขาเรียกว่าผมลิขิต ลิขิตรักที่ไฟแดง ฮาว จะบอกว่าข้างหน้าฝนตกนะ ฮั่นแน่อยู่ข้างหลังเราซะด้วย ไปกันนะครับ ถ้ามันเป็นภารกิจจริงขอให้เราเจอกันที่หน้ามอพะเยานะครับผม ไม่งั้นก็ในมอก็ได้นะ <laughs> แต่ได้แค่มองก็ดีใจแล้ว ถ้ามันคือผมลิขิต โอ้ ขอขอไปด้วยคนครับขอไปด้วยคน ขอไปด้วยคนขอไปด้วยคน <laughs> โอ้ยเท่เท่เท่ ไม่ไปด้วยครับพี่ครับพี่ครับผมไปด้วย
I wanna feel alive, feel the blood inside my veins.
พี่ผมไปด้วยพี่
I wanna slow the time, will you slow it down with me?
โคตรเท่ พี่
I think I need to find what it means to be okay.
เฮ้ยสนาม นี่แหละแค่โดนใจ มาก
It's broken by design, can't live life without some pain, yeah.
โดนใจทุกคันเลย
And I know I'll
ตอนนี้เนี่ยไปกับเขาได้ไหม
no, I'll be something you won't see me
<laughs> เฮ้ยเขาโทนดำกันนะไม่ผมก็โทนดำว่ะเฮ้ยแต่ผมเขาสีแดง
No, I need nothing so close to
อืมไปด้วยพี่ไปด้วย
so close to me, In the worst kind of way, you took all of my time and didn't
ติดไฟแดงอีกแล้ว นี่ก็เป็นหน้ามอพะเยานะ สวยงาม ที่สุดเลย เอาละครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
Fuck my nine to five, think I'm gonna go insane. Always on the grind, but still everything's the same. I'm sick of wasting time, wish I didn't feel this way. But with this kind of mind, I will figure out my lane, yeah. It's the highs and the lows, the change and the woes, all the fame on the coast and the pain. No one knows. I want the time just to slow my mind's feeling low. Say I'm fine, but I know that I might be alone.